สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือรายการซุปตาร์
ซุปตา มหา
มหา เฮง
เฮง
ต้องเตือนความจำให้กับคุณผู้ชมครับอาจารย์
ครับ
เพราะว่าเห็นแต่งตัวแบบนี้ ไม่ได้มา talk gala dinner อะไรที่ไหนนะฮะจะเป็นรายการซุปตาร์มหาเฮงอยู่เช่นเคยนะครับแต่
ครับช่วงนี้มันต้องออกข้างนอก
อย่างที่บอกครับ
ก็เลยต้องดูดีหน่อย
วันศุกร์ของเราซุปตาร์สัญจร
ครับ
นะฮะจะต้องออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวดีๆหน่อยเพราะว่าอาจารย์เนี่ยต้องไปกับคุณเดอะหงัด
เพราะ
ถ้าเกิดแต่งตัวไม่ดีหรือไปกับคุณเดอะหงัดให้เข้าไปก่อน
ครับ
เขาก็จะหาอะไรเคลี้ยงไล่ออกมา
ใช่เวลาไปบ้านคนเนี่ยมัน
สำคัญนะ
มีหมาอยู่ทีนี้เราแต่งตัวดีหมาไม่กัดมันกัดพวกคนที่แต่งตัวไม่ค่อยดี
แต่งตัวไม่ดี ใช่ เพราะฉะนั้นนะอย่างที่ทราบครับวันศุกร์นะฮะซุปตาร์มหาเฮงของเราครับก็เป็นซุปตาสัญจรนะครับไปบ้านคนนู้นคนนี้ต่างๆนะฮะและแน่นอนครับคราวนี้เรายังไปของบ้านของศิลปินคนนี้ครับป๊อกแป๊ก ลีโอมาสเตอร์ครั้งนี้เป็นตอนที่2นะฮะคราวที่แล้วไปดูเขาบอกบ้านมีบริเวณ
ครับ ครับ
เยอะแยะแต่ว่าครั้งนี้เราจะเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์
เจาะบ้านเลยเจาะบ้านเข้าห้องนอนเลย
เจาะบ้านใช่ ว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับเดอะหงัดกำลังมองค้อนแม่แก
ทำไมอะ
โอ้โหแม่เขาสวย มองข้ามช็อตเห็นไหมคนที่มองเหตุการณ์ได้ล่วงหน้าเนี่ยเหมือนกับคนตรวจเช็คดวงไว้ก่อน
ใช่ครับนะ
มันจะรู้อะไรเยอะแยะมากเลย
เพราะฉะนั้นอย่าลืมครับสำคัญมากครับนะรวมทั้งตัวเราเองด้วยนะครับวันนี้นะฮะก่อนที่จะเดินทางออกไปนะฮะไปเยี่ยมบ้านป๊อกแป๊ก ลีโอมาสเตอร์ ผมกดโทรเช็คดูเรียบร้อยแล้วครับ02ครับ365 9897ครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง02ครับ365 9897ครับดูดวงทั้ง12นักษัตริย์ประจำวันกันแบบแซ่บๆแม่นๆนี่รีบโทรมาเลยนะครับโดยเฉพาะนะฮะคนที่กำลังอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้
แม่น ครับ
นะ คำพูดคำเดียวกัน
อืม
พูดเหมือนกันแต่วันนี้วันของคุณพูดไปแล้วดีกลับมาอยู่ที่คุณ
อืม ครับ เป็นเรื่องแปลก
แต่พูดคำเดียวกันแต่วันนี้ไม่ใช่วันของคุณ กลายเป็นผลเสียกลับมาอยู่ที่คุณเพราะฉะนั้นดูให้ดีครับว่าวันไหนวันของคุณนะฮะรีบโทรไปเช็คเลยนะครับนะอ่ะพร้อมยังครับอาจารย์ครับไปเที่ยวกันดีกว่ารถอยู่ข้างล่างกันแล้วนะฮะซุปตาสัญจรของเราวันนี้
ครับ พร้อมแล้วครับ อ่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปเจอเลยครับที่บ้านคุณป๊อกแป๊ก ลีโอมาสเตอร์ครับไปเลยครับ
เชิญนั่งครับ
ประตูนี้ถ้าจะเข้านะต้องปูพรมสีแดงไว้ข้างหน้า
ค่ะ
ถ้าไม่นั้น ก็อย่าเข้าเลย
ควรปิดไว้เลยใช่ไหมคะ
ควรปิดการเข้าออกในจุดกลุ่มทะเลาะเนี่ยมันจะมีเรื่องมาโดยไม่ได้คาดฝัน
ขัดแย้ง
ถ้าเราไม่เข้าไปเลย ก็ตรงนี้แสดงทุกคนมีความคิดเห็นส่วนตัวมากเกินไป ถ้าเราหยุดแจ๊ มาเข้าทางเดียวเห็นเหมือนกัน
ใช่ไหม ไหนบอกตัดใจ คบกันไว้แค่เพื่อนเท่านั้น โกหกคำโต เบอร์นี้เธอโทรทุกวัน ข้อความเมสเสจหวานๆที่ส่งหากัน
มี3 ห้องค่ะ
ครับ มีสามโอ้โห
โอ้ อ่า
ห้องป๊อกแป๊กจะอยู่ห้องใหญ่ห้องนี้
ไปดูห้องป๊อกแป๊กก่อน
อ่าเชิญครับอาจารย์
ครับเชิญครับไปเลย
ทีนี้ครับอาจารย์
คือถ้าเราไม่ดูเรื่องชะตาชีวิตใครนะ
ครับ
ดูตำแหน่งที่จะวางห้องนอนนะให้ดูจากประตูที่เข้า
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วมุมสุดท้ายที่กระแสไปอยู่อ่ะ มันจะนิ่งและก็เงียบเราก็นอนอยู่ตรงนั้น
อืม
แต่ว่าตรงนี้ คือมุมเก็บทรัพย์
ครับ
สามารถวางตู้เซฟได้
อืม
วางตรงนี้ได้แล้วก็หัวนอนโอเค หัวนอนอยู่ตำแหน่ง หัวนอนอยู่ตำแหน่งมังกรน่ะ
ครับ
คนเกิดปีมังกร ปีมังกรปีไก่ปีหนูปีลิงนอนตรงนี้จะ happy
อืม
มีความสุข
ครับ
ฉะนั้นโอเคทีวีปลายเตียงถูกต้อง
อ่า
ฮะแต่ถ้าให้ดีนะ
ครับ
ต้องดูช่อง Happy Home
mongkolchannel
สองช่องเท่านั้นนะช่องอื่นไม่ดูเลยฮะ
ต่อ
ช่องที่เท่าไหร่คะ
<laughs> มีนะ โอเค ไม่มีกระจก
อ่า
โดนไม่มีอะไร
กระจกมีฮะอาจารย์
กระจกนี้ไม่ได้ชนเตียง
อ๋อ
ไม่มีอะไรเราลุกขึ้นไม่มีเงาอะไรเรียบร้อย
อืม
ห้องนอนดี
อ่า
ค่ะ
ห้องนอนดี
ผ่าน
เฮ้ยผมไม่ได้ทุบใครเลยเนี่ย
<laughs> เออเป็นศิลปินที่ไม่ต้องติอะไรมากมายอาจารย์ผ่านเยอะนะ
ไม่ต้องตีมาก อ่ะมีห้องไหนจะโชว์ไหมครับ
ห้องนอนคุณแม่ไหม
ก็มีห้องคุณแม่แล้วก็ห้องพระ
หากันนั้นคืออะไร นัดเจอบ่อย เหมือนคนคอยวันคืนดี
โอเคครับ ใช้ได้ครับ
วางถูกตำแหน่งแล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช้ได้ครับ จริงๆเนี่ยพระอันนี้นะครับ
ครับ
มันมีสองกรณีกรณีหนึ่งท่านต้องมองทะลุออกไปข้างนอก
อืม
นะฮะแต่นี่มองอันนี้มามองติดฝาไป
มอง ผนัง
ครับ
นะครับถ้าเรามาตั้งตรงนี้ ก็กลายเป็น
มอง
มองไปตรงนี้มันในห้องเขาอีกตั้งอัน
ห้อง
ครับ
นี้มองไปด้านข้างจะชนไหม
อืม
แล้วถ้ามองตรงนี้ไปหน้าบ้านก็ติด
อืม
ครับ หวังหลังพิงตรงนี้มองตรงนี้ ก็คิดว่าเป็นตะวันตก
อืม
ใช่
ถูกไหมฮะ
อ่า
มันจะเป็นนี้แต่ถ้าเป็นผมนะครับผมจะวางตรงนี้แล้วมองออกไปข้างนอก
ให้หันหน้า
ครับเราจะคิดว่าตกหรือออก
อืม
แต่พระต้องมองออกนอกบ้านให้ได้
เออ
อืม
ส่วนรูปคุณพ่อนี่
นี่ใครเนี่ยเต็มไปหมดเนี่ย
อาจารย์ครับส่วนรูปคุณพ่อนี่หันออกอย่างนี้ถูก
อืมป๊อกแป๊กเองนี่แหละค่ะ
ลูก
แล้วใช่ไหมฮะหรือว่าไงฮะ
จริงๆแล้ว ประตูชนนะไม่ค่อยดีเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็คือพัก สงบ
อืม
ควรอยู่ในมุมที่ไม่มีอะไรพุ่งชนเลยแล้วก็ไม่ต้องออกหน้าต่างด้วย
อืม อืม
ความหมายนะครับที่ดีที่สุดนะ ที่โต๊ะกินข้าวครับ
อืม
เขาจะได้ดูว่าเรามีกินก็ยัง
แขวนไว้ได้ไหมฮะอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
เออ
อืม
คนจีนเขาวางไว้ที่โต๊ะกินข้าว มันจะมีสองกรณีกรณีหนึ่งว่าอากงอาม่าหรือบรรพบุรุษเฮ้ยลูกมีกินกูสบายใจ
อืม อืม
จะได้ไปไหนก็ happy อีกอย่างหนึ่งเรากินอ้าวพ่อมากินด้วยกัน
อืม
อืม
มันก็มีอยู่สองอย่างประเด็น
อืม
เท่านั้นเอง
จ้ะ
ลูกก็เก็บ
ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้นอน
ใช่
ครับแต่คุณแม่ครับคุณแม่เป็นคนเกิดปี
อืม
ฮัลโหล
มังกรนะครับ ทิศตะวันตกเป็นทิศที่คุณแม่ดีที่สุดนะครับเพราะทิศตะวันตกคือทิศของไก่กับมังกรหะกัน
อืม
การหัวไปตะวันตกของคุณแม่จะดีกว่าหัวไปตะวันออก
ดีตะวันออกต้องนอนทางนี้
ครับ
ใช่ครับ
อืมหันหัวไปทางนี้
และในมุมนี้จากห้องเมื่อกี้นะ มุมนี้คือมุมซับ
อืม
แต่ละห้องมีทางเข้าอันนี้เรานอน เห็นเงินออกไป
อ๋อ
ถ้าเราไปอย่างโน้นเห็นเงินเข้าไปหาเรา
เข้ามา อ๋อเอาหัวไปทางนี้จ้ะ
อืม
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
อ่ะไปลงข้างล่าง
เดี๋ยวเราไปสนุกกันข้างล่างครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนตัวนั้นเป็น
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็ได้เดินดูบ้านครบแล้วนะครับข้างจากข้างหน้าข้างล่างแล้วข้างบน
นี่ ใช่
ทุกห้องทุกห้องเลยนะครับในบ้านของคุณป๊อกแป๊ก
แล้วมานั่งเหมือนจะขอเจ้าสาวอะเดอะหงัดเหมือนจะมาขอป๊อกแป๊กอะเนาะนั่งเหมือนมากเลยอะ
<laughs> แหมถ้ามาขอมันต้องมีไอ้ต้นขันหมากขันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เหรออาจารย์
ไม่ใช่นั่นมันคืองานข้างนอกแต่ที่นั่งตรงนี้อะแต่ว่าตรงนี้แทนที่จะเป็นของมั่นกลายเป็น
เอาเหรอ ก็มันเบียดอยู่แค่ขนาดนี้ <laughs> ซีดี
ซี
เออ
ดีเพลงของน้องเขา
นี่เอา
น้องเขาพูดคุยเรื่องซีดีเพลงหน่อยครับ
เออ พูดถึงอัลบั้มเพลงหน่อยฮะมีเพลงอะไรบ้างครับผลงานตอนนี้
ค่ะ ค่ะตอนนี้ซิงเกิลที่โปรโมทนะคะมี2 เพลงค่ะคือเพลงแรกคือแฟนเธอฉันเจอมาก่อนอันนี้โปรโมทตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะคะ
อืม กับ อืม อันนี้คือเพลงเปิดตัวเลยใช่ไหมฮะอืม
ใช่เปิดตัวค่ะแต่ตอนนี้เพลงที่กำลังกระแสมาแรงก็คือรักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะเพลงนี้มี
อ๋อ
MV แล้วด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็กำลังจะมีเพลงเร็วตามมาค่ะโสดในที่ลับตาแฟนค่ะ
อืม เป็น นักร้องในสังกัด Leo Master
ชื่อน่าจะโอเคนะแพ้ถ่านไฟเก่า
เลยฮะอาจารย์
อ่า
เออ
มีท่อนฮุกสักหน่อยไหม
ได้
เออ
นี่นะ
ค่ะ รักแท้ฉันแพ้ทานไฟเก่า เมื่อเธอกับเขาเผาใจฉันให้เป็นเท่าทาน กลับไปรักกันเธอ หากเธอคือเนื้อคู่กัน น้ำน้อยในใจอย่างฉัน ไม่มีวันดับไฟรักเธอ
นี่ ปรบมือให้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วคุยกับคุณแม่น้องป๊อกเป๊กไม่ใช่ธรรมดา
เออ ฮะ ครับ
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืม
นะฮะก็เรียนโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยโรงเรียนชั้นหนึ่ง
อ่า ครับ
ของกรุงเทพด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
ครับแล้วทำไม แม่ค้าขาย
ค่ะ
เออ
แต่ลูกมาร้องเพลงอ่ะ
เออ
ค่ะก็เห็นแววตั้งแต่เล็กๆอะค่ะตั้งแต่อนุบาลแล้วก็พออาจารย์เขาจับไปประกวดก็
เออ
อืม
มีลูกคอเขาร้องเพลงแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออเอาคุณแม่ส่งประกวดไหมบอกก็แล้วแต่อาจารย์ละกันอาจารย์เขาก็เลยส่งประกวดเรื่อยมาเลย
อืม
ก็คือ
อ๋อ
แพ้มั่งชนะมั่งแต่เขาสู้อะค่ะ
ครับ คือได้เงินตั้งแต่
เล็กๆเลยอะเขา
โอ้โห
<laughs> ไม่ธรรมดานะ
ถึงเช้าพระเดินบิณฑบาตได้ทีวีมาเครื่องหนึ่งก็ได้
โอ้
ประกวด
กลับ
โห
งานวัดค่ะเลิกเกือบสว่าง
ไปประกวดงานวัด ทุกวัด หลวงพ่อบอกไม่ต้องมาแล้วนะได้ที่หนึ่งหมดแล้ว
นี่
เสียงดีครับเมื่อกี้ฟังเนี่ยฮะลูกคอ
ค่ะ
อืม
เยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อยู่ในสังกัด Leo Master ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีดาวน์โหลดอะไรได้ที่ไหนไหมครับเนี่ย
ตอนนี้ก็สามารถโหลดชม MV ได้ทาง YouTube แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ฝากผลงานด้วยค่ะถ้าเกิดชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ช่วยแชร์ด้วยค่ะ
อืม ครับก็จำชื่อศิลปินท่านนี้ไว้นะฮะป๊อกแป๊ก
ค่ะป๊อกแป๊กลีโอมาสเตอร์รักแท้แพ้ถ่านไฟเก่าค่ะ
Leo Master นี่นะฮะเดี๋ยวคงมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะฮะให้เราได้ติดตามชมกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะอาจารย์วันนี้มีอะไรสรุปตรงไหนปรับเปลี่ยนอะไรยังไงไหมฮะ
จริงๆแล้วมาดูบ้านเนี่ยค่อนข้างจะดีใจอย่างหนึ่งผมดู
ครับ เออ
ฮวงจุ้ยหลายที่บางครั้งเราก็ต้องจำเป็นต้องทุบต้องขุดต้องเจาะ
ครับ อืม
แต่ว่ามาดูบ้านแล้วรู้สึกว่า happy กลับไป
อืม
เราไม่ได้ทำอะไรเพียงแต่มาช่วยแนะนำวิธีมากขึ้น
อืม
บ้านนี้น่าจะ สัก 80%
อืม
ค่อนข้างฮวงจุ้ยถูกต้องแล้วครับ
อืม
จะให้ 100% เนี่ยมันหายาก
ฮะ
นะฮะ
ตรงนี้เราก็เปลี่ยนให้แล้วใช่ไหมอาจารย์นี่
เอาเมื่อกี้เขียนให้
นี่
เปลี่ยนให้เลย
เลยครับ
เขียนให้โดยพี่หงัดนะคะ
<laughs> เปลี่ยนให้เลยนะนี่
อ่ะของผมก็คงเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ครับ
ครับผม นะฮะก็คงไม่มีอะไร
ค่ะ
มากมายนะครับที่จะแก้ไข
วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะที่มาให้คำ
ครับ
ค่ะ
แนะนำนะคะ
ครับยินดีครับ
ค่ะ
นะฮะอ้าวก็ฝากผลงานของเธอไว้ด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณทางคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
แล้วก็ขอบคุณคุณป๊
ะ
ะ
อกแป๊กด้วยนะครับที่ให้เรามา
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะคะ
เยี่ยมบ้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อปรับเปลี่ยนของช่วยอะไรเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะผมอาจารย์ธนากรแล้วก็คุณแม่นะครับคุณป๊อกแป๊กนะฮะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะไปครั้งหน้าที่ไหนนั้นติดตามให้ดีนะครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะ
ะ
ข้อความสดออกมาแดนซ์ปล่อยเรื่องแน่นๆที่จุกในหัวใจ อารมณ์นี้ไม่ต้องการใครนอกจากเพลงไวๆเสียงดังๆมัน เมื่อเป็นคนดีคงไม่สนใจ ลองเป็นคนร้ายหลุดหลุดเข้าไปอ้อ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 มาเป็นคนโสดในที่ลับตาแฟนมาแอบลืมแฟนคิดอะไรก็ได้ วันนี้ขอฟรีสไตล์